ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีเกม Minecraft เอาชีวิตรอดเวอร์ชัน1.16 ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกัน จากที่ไม่ได้ลงคลิปมาโคตรนานอะคลิป Minecraft ก็คือว่าได้ทำการไป stream มาส่วนหนึ่งแล้วด้วย ได้ทำแบบทำเซิร์ฟทำอะไรแบบให้มันใหญ่ขึ้น เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เซิร์ฟเก่าของเราอันเดิม 14/16 แล้วก็อันนี้เป็นดาบที่เป็นแบบยังไงอัพหมดแล้วนะพวกใช้สมุดอัพ Mending Unbreaking อะไรก็คือ เนี่ย เพิ่มความแรง แล้วก็เอาไปตีกับแร่ที่มันอยู่ในนี้เถอะไม่รู้ว่ามันเป็นแร่อะไรนะ คือไปหามาโคตรนาน ซอมบี้ อยู่ด้านนอก ว่าไงซอมบี้ แล้วผมก็ได้ทำการเผาแร่พวกนี้ นี่ได้มาแค่นี้ คือแบบหาโคตรนานอะ เราต้องใช้ทองผสมด้วย โอเค ทองเราก็มี มาดูกัน เฮ้ย ได้แค่3ชิ้นเองเหรอ คาบมา เอ๊ะ มันต้องได้อีกอันหนึ่งดิ ใช่ไหม ไอตัวนี้มันมีอยู่3อ๋อ แม่งขาดอีกอันเดียว ได้น้อยอย่างเลยเนี่ย เดี๋ยวเราทำการไปอัพก่อนนะ เราต้องอัพขวานหรืออัพดาบดีวะ หรืออัพเกาะดี ผมมาอัพเกาะก่อนดีกว่านะ ถอดชุดเกาะมา เราจะเริ่มจาก นี่มานี่ เอ้ย เดี๋ยว กางเกงเราไว้ที่หลัง เชื่อเถอะ กางเกงเราไว้ที่หลัง เอามันทำไม่ได้เหรอ โอ้ย คนละอย่างกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ โทษที โทษที ผิดอัน ผิดอัน นี้ต้องอันนี้ มา เลเวลเราไม่ลดนะ ไม่เหมือนกับอัพไอตัวนี้ เลเวลเรามันลด มา หมวกต่อไป ต่อไปรองเท้า โอเค very good เลย ความคงทนของเราก็น่าจะอึดขึ้น เดี๋ยวเราก็สามารถทำแบบ ไปฆ่า ยังไง ฆ่าไอสัตว์ตัวที่มันใหญ่ๆนั้นได้แบบยังไงตีแรง เฮ้ย ไอตัว3หัวนั้นไม่รู้ว่าเราจะเอาอยู่หรือเปล่านะ อยากจะลองดูสักตา แต่มันก็คงแบบ โอ้ยจะทำอะไรได้ก็ไม่ใช่ง่ายๆแหละ เดี๋ยวเราทำการเก็บแร่ก่อน แล้วเราก็ต้องไปทำแบบที่ซ่อม นี่ที่ซ่อม pickaxe เนี่ย ไม่ยากไม่ยากเรามี mending แล้วด้วย เดี๋ยวเราทำการเก็บแร่ เก็บหินพวกนี้ก่อน เก็บไป ของไม่จำเป็นพวกนี้ทิ้งไป ทิ้ง ทิ้ง อย่างที่บอกว่าผมได้ stream ในเพจในใช่ในเพจแหละ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไป ก็ผมจะ stream ทุกวันนั่นแหละ จะเข้ามาติดตามผมก็ได้นะ เพจเปิดใหม่ด้วย ยังไม่มีใครเข้ามาดู เดี๋ยวเราทำการ เก็บทองกันดีกว่า เดี๋ยวเราทำการ มันจะมีแบบนี่ไงปรับ speed ตรงนี้เนี่ย ตั้งค่า เดี๋ยวเราทำแบบทำฟาร์ม sugar cane กัน ปรับเป็น 1,500 เอ้ย พันเดียวก็พอมั้ง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างในนี้จะดู lag หมด แต่เราไม่ lag นะ ดูดิ iron golem มันจะเดินแปลกๆอ่ะ เดินโคตรแปลกอ่ะ มันจะเดินช้าๆนี้ นี่ เราจะต้องซ่อม pickaxe ก่อน แล้วก็ชุดเกราะอีกส่วนหนึ่ง นี่ชุดเกราะเราโคตรเท่อะทุกคน เราต้องการ protection นะ protection IV เพื่อทำให้เกราะเรามันอึดขึ้น ไม่รู้ว่าสมมติบางตัวผมก็อัพไม่ถูกแลกมาไม่ถูกนะ คือ emerald ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณเกือบ6ชุดน่ะ โคตรเยอะ เก็บมา เก็บมา ไปทำการขึ้นไปดีกว่า ได้มาไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเรารอมันอีกสักพักหนึ่งเฮ้ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะ เดี๋ยวเราทำการเก็บขยะก่อน ขยะเก็บไป ตรงนี้ด้วย เก็บก่อนเดี๋ยวเราไปคาบเป็นหนังสือไม่ใช่สิหนังกระดาษคาบเป็นกระดาษ เราต้องคาบตรงนี้ แบบนี้ คาบมา ผมก็ได้ไปเรียนรู้เรื่องสมุดเรื่องอะไรมาตั้งหลายอย่าง ก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนาน ไม่แลกกับตัวนี้ แลกกับตัวนี้ดีกว่า อันนี้ไม่รู้ต้องใช้อัพกับอะไรนะ แลกมา เอ้ย โอเค ตัวหนึ่งจะแลก ไม่ใช่ NPC คนหนึ่ง เอ้ย ชาวบ้านคนหนึ่งจะสามารถแลกได้แค่ 16 ก้อน emerald นะ เนี่ยเห็นไหม 16 ก้อน เราแลกจนเป็นแบบของทองมันอะแบบ ตราตรงที่เป็นตราซื้อขายตรงนี้ทองหมดอะ บางตัวก็เป็นสีแบบไง สีฟ้าเลย เกาะเราเต็มตอนนี้ เดี๋ยวเราทำการถอดเกาะออกก่อนดีกว่า ไม่ได้เปลี่ยน skin ด้วย ตอนแรกเล่น skin ซอมบี้นี่ ถอดโลกด้วย เราต้องปลุกทีละตัวทีละตัวเลยนะเนี่ย ที่ว่าแลกของตอนกลางคืนก็เป็นอะไรที่แลกง่ายนะ ปลุกทีละตัวทีละตัวแบบเนี้ย เราต้องเอา pickaxe ให้เต็ม เต็มอัพไปเลย หมดแล้ว เราต้องรอก่อน เราต้องรอ sugar cane เรา นี่ sugar cane เรา รอมันปั๊มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมารอเราตอนนี้ก็ถือว่าเยอะแบบเยอะมากๆอ่ะ จะมาก่อสร้างเป็นอันนี้ก็ยังได้เลย ได้กี่ชุด ได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราทำการไปเก็บไว้ในกล่องเก็บของก่อนแล้วเราก็มารออีกที เก็บไว้ในกล่องเก็บของ สิ่งที่เราจะทำขั้นต่อไปนั่นคือเอาไอ้ดินที่เราเอามาจาก Nether ไม่รู้มันเป็นดินหรือมันเป็นบล็อกนะจาก Nether แล้วเราก็เอามาเผา แล้วเราก็เอามา craft เป็นบล็อกนะเอามาแปะตามพวกถนนทางเดินแบบนี้ รอข้ามเวลานะแบบข้ามเวลานะเราจะไม่นอนนะ ดินตัวไหนดินตัวนี้นี่เองนี่ เดี๋ยวเราทำการเผามาอีกเฮ้เผาดีป่าวะ เราต้องลองวางแบบยังไงนะวางดูก่อน ว่ามัน work หรือเปล่าไม่ work ก็ไม่ต้องทำ บางทีพูดอาจจะลิ้นพันกันสักเล็กน้อย นี่คือปัญหาเวลาปรับความไวของพืชพันธุ์แบบนี้มันจะกินอาหารไม่ค่อยได้นะ มีตัวหลุดออกมา นัดเดียวรู้เรื่องเอา เวลาเราทำฟาร์ม sugar cane เสร็จเราต้องกลับไปปิดเป็น10เหมือนเดิม เพื่อทำให้ไม่ให้มัน lag นั่นเอง ยังไม่เยอะ เดี๋ยวเราทำการขุดดิน โอ้มันจะขุดเร็วไปไหนวะเนี่ย แต่ขุดโคตรเร็วอ่ะ จนบั๊กกันเลยทีเดียว มันเข้าป่าวะเนี่ย ต้องลองดูก่อนว่ามันเข้ากันหรือเปล่า ขุดไปเรื่อยๆทุกคน ดูดิแค่กดคลิกครั้งเดียวดูดิมันขุดไปหมดเลยอะแบบ มันเหมือนจะบั๊กด้วยไงอย่าง นกอะไรบินด้านบนหัวเราเนี่ยโอ้นกตัวนี้มันชอบบินทำร้ายเราตอนกลางคืนเวลาเราไม่หลับไม่นอนเนี่ย เดี๋ยวผมว่าเอาไว้ตอนที่เราทำไอ้นี่เสร็จดีกว่าแบบฟาร์ม sugar cane เสร็จก่อนดีกว่า คือทำไปมันก็ไม่ค่อยแบบเสถียรเท่าไหร่นะ เก็บไว้ในนี้ ไปเราไปเก็บเกี่ยว sugar cane เราเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะพยายามลงคลิป แบบ ไม่ให้แบบมันนานเหมือนกับที่ทำผ่านๆมานะคือมัวแต่ stream แบบเล่นอย่างอื่นไงทำอย่างอื่นด้วยไง เดินเก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เองตอนนี้ pickaxe เราก็ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งทำ เฮ้ย ต่อหน้าต่อตาเลยนะเนี่ย ต่อหน้าต่อตาเลย ไม่โดน เดี๋ยวเราทำการเก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆ สุดยอดไปเลย ตามจริงผมทำให้น้ำมันผ่านตรงนี้แหละคือเวลามันตกตรงขอบร่องแบบนี้มันไม่ไหลลงน้ำอ่ะ ก็เลยทำการแบบปิดแบบนี้เลย แบบใช้กล่องเก็บของในการเก็บอัตโนมัติอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมว่าผมพอก่อนนะ พอก่อน เดี๋ยวมันจะไม่ได้ทำอย่างอื่นกันเราไปปิดเหมือนเดิมตั้งค่า ทางที่ดีปรับเป็น10เลยจะดีกว่านะ โอเคเป็น10เดี๋ยวเราทำการเก็บของไว้นี่ก่อน เก็บไปให้หมด แล้วก็ทำการไปคาบกระดาษก่อน คาบกระดาษ ไม่เต็มไม่เป็นไร pickaxe เราเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยซ่อมทีหลัง ตื่นตื่นตื่นตอนนี้เช้าแล้ว โอเค ถือ pickaxe แล้วก็แลกของมา เกือบเต็มอ่ะทุกคน อีกแค่ครึ่งเดียวมีลูก NPC น่ารักมาก ไฟ protection กันไฟหนึ่งเหรอ ตอนนี้เรามีกันไฟทั้ง3หมด รู้สึกเหมือนมันไม่ได้ซ่อมตลอดเวลานะ ดูดิ บางทีมันก็ซ่อมเร็ว บางทีมันก็ซ่อมแบบซ่อม ลิ้นเหมือนกัน บางทีมันก็ซ่อมช้า เป็นอะไรก็ซ่อมเนี่ย
แบบเต็มอะ
โอเค ไม่เต็ม อีกนิดเดียวไม่เป็นไร เราค่อยมาทำทีหลัง ทำการใส่ชุดเกราะเราก่อน ชุดเกราะ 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 ชุดเกราะเราใส่ไป ก็ทำการเลี้ยงของแป๊บหนึ่งนะ ดาบอยู่อันแรก ดาบ pickaxe ขวาน พลั่ว ธนู ธนูเก็บมา อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้เก็บมา เนื้อด้วย แล้วเราก็ทำการขุดตรงนี้
ขุดเร็วไปก็ไม่ดีเท่าไหร่ มองตามไม่ทันเลย
ก็ดูดิ เวลาผมเล่นฟาร์มสัตว์ ฟาร์มอะไรไม่ทำ ฟาร์มอย่างอื่นไม่ทำ โดดมาทำฟาร์ม NPC แบบที่ไม่มีความรู้อะไรเลย ก็งงๆอยู่นะทำแรกๆอ่ะ อยู่ดีก็โดดข้ามมาทำเฉยเลย
ที่เราจะทำฟาร์ม NPC มันก็สำหรับบางคนนะที่มันบอกว่าทำง่ายทำยากสำหรับผมก็ถือว่าทำง่ายนะ แต่มันทำยากในช่วงแรกๆแหละทรัพยากรเสบียงเราไม่ค่อยมีด้วยไง
ก็ถือว่าสวยใช้ได้ เดี๋ยวเราทำการไปเก็บ emerald ไปดีกว่า เผื่อเราเอาไปทิ้งทางอื่นไง แบบอยู่ดีก็กดคลิกไปทิ้งเฉยแบบไม่รู้ตัวนะ นี่ดูซะก่อน เอาไปทำอย่างอื่นได้เลยนะเนี่ย ทำเป็นบล็อกมาตกแต่งบ้านก็ได้เลยนะเนี่ย ตัวนี้แลกของเต็ม Infinity บางตัวก็แพง บางตัวก็ถูกนะเนี่ย Infinity หรือของที่เราใช้แลกอะ บางที Power IV แม่งขายอยู่9เพชรน่ะ เอ้ย ไม่ใช่9เพชรนะทุกคน Emerald 9อันอะ บางตัว1ชุด Emerald 1ชุด สมุด1อัน โอ้โห แพงไปไหนเนี่ย บางตัวก็ถูก บางตัวก็แพงไง เดี๋ยวทำการคราฟไปเนี่ยก่อน แบบ ฐานอัดก้อน โอเค ด้านบน แล้วก็ตรงนี้ใส่ให้หมด
ผ่านแล้วไม่ต้องกลัวหมดเรามีฟอร์จูนขุดเมื่อไหร่ก็ได้ขุดแป๊บเดียวเราก็ได้เยอะแหละ
เก็บของไว้ก่อน แล้วทีนี้ผมจะลองไปดูรังโจรดู เผื่อแบบ ยังไงอะ เราเจอโจรแบบโจรที่มันเป็นหัวหน้าน่ะ เราจะทำการฆ่าเอาธง สิ่งเดียวที่เราต้องการฆ่าโจรก็คือแบบของในหมู่บ้านมันจะถูกไง แบบยังไงเรามาช่วยหมู่บ้านแล้วทีนี้ ชาวบ้านจะลด ราคาของไง นี่แหละสิ่งที่เราต้องการ ไม่รู้ว่ามีอยู่หรือเปล่านะ คือจำเฮ้ย เจอ ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราทำการเข้าไปเยือนเลยแบบเยือนสถานที่เลย มา ใครอยากจะลองมาได้เลย ไอตัวที่มันถือธงอยู่ด้านบนนี่เอง นี่เหรอ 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 มา เราจะไม่เข้าหมู่บ้านนี้เด็ดขาดนะ บอกเลย เป็นครั้งแรก หรือเป็นคลิปแรกที่เราแบบ ตั้งแต่เริ่มคลิปมานี่คลิปตั้งแต่คลิปที่1ยันมาคลิปนี้เราไม่เจอโจรเลยสักครั้งเรามาเจอแล้วในคลิปนี้มา ได้เจออย่างสมใจ ปักธงทิ้งซะ คือตอนนี้ทุกอย่างในตัวเรามีครบแบบ ไม่รู้จะครบยังไงแล้วน่ะ ถ้าเราทำแบบไม่เสร็จเหลืออย่างเดียวก็คือแบบสร้างสถานที่หรือทำแบบบ้านทำหมู่บ้านอะไรใหม่ มาเราจะมันคงไม่มีใครบ้าจะเอาแบบหมู่บ้านที่เราสร้างเสร็จมาเป็นตัวล่อพวกโจรนะมันคงไม่มีใครทำแบบนั้นหรอกใช่ไหม เราต้องใช้หมู่บ้านที่เรายังไม่ทันได้พัฒนานะ ตัดป้าตัดป้าฝั่งไหนวะ ตัวสุดท้ายไปอยู่ไหนหมดแล้วตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายขอตัวสุดท้าย เราต้องฟังเสียงนะทุกคน เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ นู่นไงนู่นไง ไกลๆเลยไกลๆเลย น่าจะเป็นตัวสุดท้ายนะผมว่า เรียบร้อยตกไปเป็นที่เรียบร้อย ดูดิว่ามันจะตีเราเข้าหรือเปล่า เนี่ย เรียบร้อยทุกคน ถือว่าเราช่วยชาวบ้านได้สำเร็จ ไปทุกคนกลับหมู่บ้านเราดีกว่า มีแค่12วินาทีเหรอเฮ้ย เฮ้ยมันนับค้างนี่ ไปดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเรากลับเข้าหมู่บ้านกัน หมู่บ้านโอเค ไม่รู้ว่าของมันจะลดราคาหรือเปล่านะถ้าเกิดว่าไอ้ตรงที่มันเป็นตราแบบเอมเมอรัลเนี่ย มันหายไปมันจะเกิดว่า มันจะใช้ได้หรือเปล่านะแบบของในหมู่บ้านมันลดราคาเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันก่อน ตอนนี้เรามาโฟกัสเลี้ยงที่แกะกับวัวไก่กับ หมูเราไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะว่าไก่เอ้ยไก่ ไม่ใช่สิวัวเราต้องการหนังแกะเราต้องการขนไง เฮ้ยเอาตอนนี้เพิ่มราคา เฮ้ยลดจริงป่ะวะ ก็ปกติเหมือนเดิมไม่มีอะไร โอเคก็สำหรับเกม Minecraft เอาชีวิตรอด part นี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้ไว้ต่อ part ต่อไปเดี๋ยว part ต่อไปผมจะมาเล่นต่อก็ไปรอติดตามผมแล้วกัน